คือชาวกัมพูชากลุ่มที่เคยหาหมอทางฝั่งไทยแต่ก่อนที่ไปแบบง่ายๆตอนนี้ก็ไปเมืองไทยกันแทบไม่ได้แทบทั้งหมดแล้วไม่ว่าจะเป็นชาวบ้านที่มารักษาแผลทั่วๆไปหรือว่าผู้ป่วยที่ต้องไปกันอยู่เป็นประจำหรือแม้กระทั่งแม่ค้าทางฝั่งตลาดที่เคยไปตรวจเลือดผู้สูงอายุที่ไปหาหมอแบบข้ามวันเดียวกลับยกเว้นก็แต่เหตุฉุกเฉินจริงๆถึงขั้นต้องหนักจริงๆเท่านั้น อันนี้คือเรื่องหนึ่งนะครับที่ทางฝั่งชาวกัมพูชาก็พูดถึงกันนะครับอันนี้คือในมุมมองของเขานะก็ต้องบอกท่านผู้ชมอย่างนี้นะครับว่าเขามองว่ามุมมองแบบนี้ก็คือกลุ่มคนส่วนใหญ่นะที่เดินทางไปรักษาหาหมอทางฝั่งไทยแบบง่ายๆเนี่ยตอนนี้ส่วนใหญ่นะครับคือเป็นไปไม่ได้แล้ว ซึ่งความเห็นอื่นๆนะครับที่พูดถึงเรื่องนี้ด้วยเช่นกันก็บอกว่าหมอไทยเป็นความหวังจากเดิมที่เป็นความหวังอยู่แล้วตอนนี้ยิ่งกว่าความหวังเป็นความหวังที่พิเศษยิ่งขึ้นไปอีกนี่ผมมีความรู้สึกว่าครั้งหนึ่งมันเคยเป็นระบบที่ใครก็มีโอกาสที่จะเข้าถึงการรักษาได้ แต่ว่าตอนนี้ เอาแค่การรักษาขั้นพื้นฐานสุดๆเลย ก็เป็นวิธีที่ดูไกลตัวหรือว่าเป็นช่องทางที่ดูหรูหราขึ้นมา การไปโรงพยาบาลของไทยครั้งนี้ มันเหมือนจะต้องลงทุนลงแรงเหมือนไปดูคอนเสิร์ตใหญ่กันเลยทีเดียวเพราะคุณจะต้องมีเงินเท่านั้น อันนี้ผมคิดว่าสิ่งที่เขาหมายถึงนะครับน่าจะหมายถึงการบินไปที่กรุงเทพแล้วไปโรงพยาบาลเอกชนหรือเปล่าเพราะว่าถ้าจะมาข้ามแดนไปแบบแต่ก่อนหรือว่าค่าใช้จ่ายถูกมากๆแบบแต่ก่อนเนี่ยไม่ได้หรอก ขณะที่ความเห็นของคนถัดมานะครับบอกว่า เรากำลังจะสูญเสียโอกาสในการรักษาที่จากเดิมมันกำลังจะดีอยู่แล้ว คนหลายๆพื้นที่โดยเฉพาะที่อยู่ใกล้กับทางฝั่งไทยไม่ได้มีการเข้าถึงโรงพยาบาลที่ดีหรือการหาหมอในมาตรฐานที่เป็นแบบไทยเลย การเข้าถึงโรงพยาบาลของไทยนั่นเป็นโอกาสที่ทำให้คนมากมายสามารถเข้าถึงได้แต่ตอนนี้เรากำลังจะสูญเสียโอกาสนั้นไปอย่างในสถานการณ์นี้ก็แสดงให้เห็นว่าเรากำลังสูญเสียโอกาสในการเข้าถึงหมอที่มีมาตรฐานสูงไป ความเห็นของเพื่อนบ้านคนถัดมานะครับบอกว่า ตอนแรกผมก็คิดว่าข้ามไปหาหมอทางฝั่งไทยหมอไทยที่อยู่โรงพยาบาลรัฐก็อาจจะไม่ได้หรูหราอะไรมากมายเหมือนภาคเอกชนของทางฝั่งไทยแต่นั่นคือได้มาตรฐานแต่ตอนนี้ผมมองว่าเป็นความหรูหราอย่างหนึ่งแล้ว และเป็นมาตรฐานที่เราขาดไปโดยสิ้นเชิงนะตอนนี้ บางคนน่ะก็ไม่เข้าใจนะว่าทำไมมีคนมากมายไปหาหมอที่เมืองไทย ไม่ใช่เพราะไทยดูดีกว่าเราอย่างเดียวหรอกแต่เพราะว่า เราไปไทยเพราะระบบทางการแพทย์เลย การมีเครื่องตรวจมีระบบติดตามผลมีแพทย์เฉพาะทางนั่นน่ะดีกว่าโรงพยาบาลที่มีอยู่ในพื้นที่ต่างจังหวัดของกัมพูชาโดยสิ้นเชิง โรงพยาบาลของเราเองน่ะโอเคแหละมีหมอที่ตั้งใจแต่ปัญหาก็คือไม่มีเครื่องมือไม่มีงบ แล้วก็ไม่มีอะไรเลย เรื่องนี้ไม่ได้เกี่ยวกับความรักชาตินะแต่มันเกี่ยวกับโอกาสในการที่จะรักษาได้และตอนนี้คนมากมายก็กำลังจะไม่มีโอกาสแล้วถ้าสถานการณ์ยังคงไม่กลับมาเป็นปกติ ความเห็นถัดมาที่เข้ามาตอบกลับนะครับบอกว่า ก่อนหน้านี้เนี่ยข้ามกันง่ายเกิน ข้ามง่ายเกินไปจนหลายๆคนก็ไม่รู้ตัวว่าสิ่งที่มีอยู่น่ะสิ่งที่ได้ไปหาหมอไทยเนี่ยมันคือความมีค่าขนาดไหน เราเนี่ยเคยคิดว่าการข้ามไปไทยเป็นเรื่องธรรมดาแต่วันนี้มันไม่ธรรมดาไง วันนี้ใครข้ามไปไทยได้ไม่ธรรมดานะ วันนี้ถึงได้รู้ว่าสิ่งที่ธรรมดาในวันนั้นโอ้โหมีค่ามาก มันเหมือนอากาศสำหรับหลายครอบครัวเลยไม่มีใครรู้ว่ามันมีค่าจนกว่าจะเริ่มรู้สึกว่ามันไม่ค่อยสะดวกที่จะหายใจเท่าไหร่ และตอนนี้ผมคิดว่าคนในชนบทของเราก็กำลังรู้สึกแบบนั้นจริงๆ ความเห็นถัดมาครับมุมมองถัดมาบอกว่าก่อนหน้านี้เราเหมือนจะใช้ชีวิตแบบปกติแต่ว่าความปกตินั้นมันก็ยืนอยู่บนพื้นฐานของโรงพยาบาลทางฝั่งไทยอยู่ไม่น้อยนะ โดยที่หลายๆคนนะไม่เคยจะยอมรับเลย ตอนนี้พอเขาปิดด่านเราถึงได้เห็นเลยว่าระบบสาธารณสุขในประเทศเรา ไม่ได้ถูกสร้างมาเพื่อให้คนทั่วไปเข้าถึงได้จริงๆ แต่สร้างมาเพื่ออะไรก็ไม่รู้เหมือนกันนะ เรามีโรงพยาบาลเอกชนหรูๆในเมืองใหญ่แต่ว่าคนทั่วๆไปเนี่ยไม่ได้ใช้หรอกต้องเป็นคนที่มีกระตังขึ้นมาสักหน่อย พอไม่มีไทยคอยรองรับตรงนี้ สำหรับคนทั่วๆไปที่คนทั่วไปจริงๆเนี่ย เราเลยรู้ว่าแท้จริงแล้วชีวิตของคนที่มีเงินไม่เยอะมาก มันไม่มีทางเลือกเลยนะสำหรับการจะไปหาหมอ ความเห็นของอีกคนนะครับบอกว่าผมเคยคิดว่า แค่มีโรงพยาบาลเพิ่มขึ้นก็แปลว่าในกัมพูชาก็อาจจะกำลังก้าวหน้าขึ้นได้ แต่ทีนี้เนี่ย มันไม่ได้ดูที่จำนวนอาคารอย่างเดียวสิ มันต้องมีหมอเก่งๆด้วยแล้วก็อุปกรณ์ครบๆด้วย ทีนี้หมอเก่งๆในกัมพูชาเนี่ยก็ไปเรียนเรียนต่อหรือไม่ก็ไปที่ไทยด้วยซ้ำนะไปทำงานที่ไทยหรือไม่ก็เวียดนามเพราะว่าเงินดีกว่า สภาพแวดล้อมดีกว่านั่นคือทั้งหมดที่ทำให้ห่วงโซ่ย้อนกลับมาทำให้เราไม่สามารถไปต่อได้ ผมรู้สึกว่าบ้านเรานะไม่มีหมอเก่งแบบทางฝั่งไทย หรือว่ามีหมอเก่งบางทีก็อาจจะไม่มีความสะดวกที่จะรักษา มันยังไม่เพียงพอในบ้านเกิดของเรา เราก็เลยต้องมาขอให้ไทยเปิดด่าน นี่นะเรียกว่าการพัฒนาได้ยังไงเนี่ย ความเห็นถัดมาครับบอกว่าในอดีตมันเป็นเรื่องปกติจนคนก็เอามาพูดกันจนแทบจะกลายเป็นเรื่องทั่วๆไปแล้วแต่ตอนนี้มันเป็นเรื่องของความจริงที่บาดใจพอสมควรเลย เพราะคำว่าไปไทยมันไม่ใช่จะไปได้ง่ายๆ มันหมายถึงการที่จะต้องไปรักษาแต่รักษาในกัมพูชาก็ไม่ได้ไปถึงมาตรฐานถึงขั้นนั้น ตอนนี้ก็เลยกลายเป็นว่าหลายๆคนก็ลุ้นเอาแล้วกันว่าจะยังไงดีกับการรักษา ความเห็นของอีกคนนะครับก็บอกว่านั่นคือความเคยชินจากการที่มีทางเลือกแต่ตอนนี้ไม่มีทางเลือก เราต้องสร้างระบบของตัวเองที่พึ่งพาได้จริงจริงๆสักที ความเห็นของอีกคนนะครับก็บอกว่าคนในเมืองใหญ่เนี่ยก็มักจะพูดนะทำไมไม่รักษาในประเทศโอ้โหคุณผมก็อยากจะถามเหมือนกันว่าพวกคุณเคยเข้าไปนั่งในห้องฉุกเฉินของโรงพยาบาลในต่างจังหวัดในกัมพูชาไหม คนไข้บางทีต้องซื้อเขาก็พูดถึงต้องซื้อน้ำเกลือเองนะครับหรือแม้กระทั่งซื้อเข็มเองเลย โอ้มันขนาดนั้นเลยเหรอ เอ้ยจากที่ผมเคยเล่ามานะครับ มันก็ประมาณนี้จริงๆนะหลายๆอย่างที่พูดง่ายๆก็คือคนไข้ต้องซื้อให้หมอ ก็คือซื้อแล้วก็ไปหาหมอ มันมีอย่างนี้จริงๆนะครับที่บ้านเขาเนี่ย โดยคนนี้นะครับก็เล่าต่อว่าคือถ้าเป็นในมุมของคนที่ไม่ค่อยมีเงินนะพูดตรงๆนะ คือรอให้มันหายเองนะง่ายกว่าเยอะเลย เราไม่มีแม้กระทั่งความสามารถที่จะออกเงินเพื่อข้ามเขต หรือว่าข้ามการเดินทางจากจังหวัดหนึ่งไปอีกจังหวัดหนึ่งเพื่อไปโรงพยาบาลที่ดีกว่าบางคนอยู่ใกล้ไทยอยู่แล้วเขาก็ชอบข้ามแดนไปทางฝั่งไทย นั่นคือความสามารถที่พอจะไปรักษาโรงพยาบาลทางฝั่งนั้นและได้มาตรฐานสูงได้โดยที่ไม่ต้องเดินทางเสียค่าเดินทางไกล ความเห็นต่อมาครับให้ความเห็นนะฮะอีกคนนึงก็บอกว่าสิ่งที่เป็นปัญหาสุดๆเลยก็คือเวลามีข่าวคนกัมพูชาข้ามไปหาหมอทางฝั่งไทย ในบ้านเราก็มักจะมีสื่อพูดถึงกันนะว่าโหนั่นน่ะเป็นเพียงส่วนน้อยส่วนน้อยได้ยังไงกันก่อนมันไม่ส่วนน้อยหรอก ขอโทษแล้วกันนะผมจะบอกให้ว่า มากมายเลยทีเดียวมันไม่ใช่ส่วนน้อยที่ข้ามไปทางฝั่งไทยเพื่อไปหาหมอไทย โดยเฉพาะถ้าคนนั้นอยู่ใกล้กับชายแดนอยู่แล้วหรือว่าอยู่ใกล้กับจังหวัดที่อยู่ไปทางฝั่งไทยได้ง่ายสะดวก หลายๆคนไปไทยอยู่แล้วและไม่ใช่คนส่วนน้อยเลย ความเห็นต่อมาครับเข้ามาตอบกลับบอกว่าหลังจากปิดด่านในช่วงสถานการณ์ที่ผ่านมาเนี่ย มันก็เริ่มเห็นผ่านโซเชียลมีเดียนะที่บางคนอ่ะพยายามแอบไปหาหมอที่เป็นหมอพื้นบ้านเพราะว่า แต่ก่อนนะไปหาหมอทางฝั่งไทยแต่ตอนนี้ไปหาหมอพื้นบ้านเฉยอยู่ในกัมพูชา มันเหมือนทุกอย่างย้อนกลับไปยี่สิบปีก่อนเลย คือคนไม่หาหมอปัจจุบันกันแล้วเพราะว่าไปไม่ได้ คนที่ไม่มีเงินเนี่ยไม่มีตัวเลือกนะ คือก็ไม่ได้อยากโทษใครหรอกแต่บางครั้งมันน่าจะเป็นความเชื่อเป็นสิ่งเดียวที่พอจะทำให้หลายๆคนมีความหวังได้ บางก็ให้ความเห็นนะครับบอกว่าผมอยากให้คนในเมืองใหญ่นะที่พูดถึงเรื่องของความรักชาติ ลองออกไปอยู่ชนบทสักสามเดือนก่อน แล้วทีนี้ลองเจอกับจังหวะที่ป่วยดูสักครั้ง คุณจะไม่ใช่คนเดิมที่กลับมาแน่นอนคุณจะเริ่มเข้าใจว่าทำไมคนจำนวนมากยอมเสี่ยงทุกอย่างเพื่อข้ามแดนไปไทย แม้กระทั่งตอนนี้เองก็ตามยังมีคนพยายามยอมเสี่ยงเพราะมันคือสถานการณ์ที่เขาจะต้องรักษาตัวจริงๆเพราะสุขภาพไม่ใช่เรื่องของอุดมการณ์แต่เป็นเรื่องของชีวิตที่จะใช้ต่อไป ความเห็นถัดมานะครับเข้ามาพูดถึงก็บอกว่า คนในครอบครัวของเขานะครับคือต้องข้ามไปไทยทุกสามเดือนจากปกตินะ ในสถานการณ์ปกตินะครับก็บอกว่าข้ามไปไทยทุกสามเดือนเพื่อไปเจาะเลือดรักษาแล้วก็ปรับอะไรต่างๆตอนนี้ด่านปิดการรักษาแบบเดิมมันทำไม่ได้ ทีนี้โรงพยาบาลพอกลับมาที่กัมพูชาโรงพยาบาลในกัมพูชาก็เปรียบเสมือนเป็นโรงพยาบาลเวอร์ชันเก่าได้เลยคือสามารถเรียกอย่างนั้นได้เลยสิ่งต่างๆที่ใช้อุปกรณ์หรืออะไรก็ตามที่ใช้ในการรักษาคือสามารถเหมารวมๆได้เลยว่ามันเป็นเวอร์ชันเก่า แม้กระทั่งเครื่องตรวจน้ำตาล คือมันไม่มีมันไม่ใช่ว่าเวอร์ชันเก่าอย่างเดียวแต่มันไม่มี ผมทำอะไรไม่ได้เลย ความหวังเดียวก็คือถ้าเรายังไปทางฝั่งไทยได้ก็คงจะมีโอกาสในการรักษาที่ดีมาก ความเห็นเพื่อนบ้านคนถัดมานะครับก็บอกว่าก่อนหน้านี้การข้ามไปไทยเหมือนชีวิตประจำวันมากเลยเป็นชีวิตประจำวันนั่นแหละแต่ตอนนี้เราต้องจัดการลำดับความสำคัญก่อนว่าจะต้องทำอะไรยังไงถ้าเจ็บป่วยขึ้นมา ตอนที่ด่านเปิดเราสามารถเลือกทางรอดได้นะทางเลือกในการรักษาด้วยซ้ำตอนนี้ทุกอย่างถูกปิด คือแทบจะคิดอยู่ในหัวตลอดเลยว่าถ้ามีคนในครอบครัวเจ็บป่วยขึ้นมาจะไปทางไหนดี มันต้องเข้าไปเมืองใหญ่ที่พนมเปญซึ่งมันก็ไกลมากๆนะ ถ้าคาดหวังในแบบมาตรฐานเดียวกันในแบบที่มีอยู่กับเมืองทางฝั่งไทยเมืองเล็กๆด้วยซ้ำ โดยเรื่องนี้ทางฝั่งที่มองต่างนะครับก็เข้ามาตอบกลับด้วยนะฮะก็บอกว่า คือผมเข้าใจนะว่าคนที่คุ้นเคยกับการข้ามไปทางฝั่งไทยไปหาหมอทางฝั่งไทยตอนนี้กำลังลำบากเพราะว่าต้องเหมือนเปลี่ยนทางเลือกในการรักษาเลยสำหรับคนที่ต้องรักษาอย่างต่อเนื่อง เพราะการเคยพึ่งทางฝั่งไทยมาก่อนแต่ผมก็ต้องแนะนำว่าคุณลองมาที่พนมเปญก่อนมาที่พนมเปญเลยโรงพยาบาลใหญ่ๆมีอุปกรณ์ทันสมัยเหมือนกัน มีแพทย์เฉพาะทางหลายแขนงด้วยระบบฉุกเฉินก็พร้อม ผมเองก็เข้ารักษาประจำตรวจประจำอยู่ทุกปีนะไม่ได้ต่างอะไรจากที่ไทยเลยและผมก็เคยไปที่เมืองไทยมาแล้ว ขณะโรงพยาบาลของรัฐหลายแห่งก็ยังมีเครื่องตรวจหรือว่า เอ็ม อาร์ ไอ บางเครื่องผมว่า ปัญหาของชนบทของเราก็คือการเข้าถึงต่างหากแต่ถ้าคุณมาที่เมืองใหญ่มันมีการเข้าถึงเหมือนกัน โดยในความเห็นของอีกคนนะครับก็เข้ามาสนับสนุนมุมมองความเห็นนี้นะฮะบอกว่าผมเห็นหลายคนพูดเรื่องการพึ่งหมอไทย แต่จริงๆถ้าเป็นคนที่อยู่ในเมืองอยู่แล้วก็พบว่าเมืองของเราก็พอจะได้นะพนมเปญเสียมเรียบการรักษาเทียบเท่าไทยได้ผมกล้าพูด ระบบของเรากำลังพัฒนาขึ้นทุกปีแต่ว่าแค่ชนบทก็ยังขาดเงินทุนนี้ก็ยอมรับขาดแรงงานแพทย์แล้วก็ขาดการเข้าถึงเท่านั้นเองการพึ่งพาไทยโอเคมันสะดวกแหละแต่มันไม่ใช่ข้ออ้างว่ากัมพูชาจะไม่มีศักยภาพนะ ผมเข้าใจความลำบากของคุณแต่ลองมาที่พนมเปญก่อน เรามีคลินิกเอกชนเล็กๆน้อยๆเนี่ยลองดูสิหลายแห่งราคาถูกนะราคาถูกกว่าที่คิดก็จ่ายเงินสักหน่อย มีแพทย์ฝึกดีแล้วก็การบริการใกล้เคียงกับไทยแหละ ผมคิดว่าในระดับคลินิกเอกชนเล็กๆเนี่ยมันก็เทียบเท่ากับการที่คุณข้ามไปหาคลินิกทางฝั่งไทยที่อยู่ทางฝั่งไทยเลยถ้าคุณสามารถเข้ามาที่เมืองใหญ่ของเราคุณจะเห็นว่ากัมพูชาไม่ได้ด้อยไปกว่าไทยอย่างที่คิดเพียงแต่ว่าก็ต้องอยู่เมืองใหญ่สักหน่อย ผมว่าปัญหามันคือความห่างไกลแล้วก็การขาดเงินไม่ใช่เพราะว่าประเทศไทยดีกว่าจริงๆ ความเห็นถัดมานะครับก็บอกว่า ระบบสาธารณสุขในเมืองใหญ่ของเรามีมาตรฐานสูงแล้วทั้งเครื่องมือเรามีแพทย์เฉพาะทางโอ้พูดคล้ายกันหรือจะพูดซ้ำทำไมเนี่ย คือก็บอกนะครับคนนี้เพิ่มเติมบอกว่า คลินิกชุมชนหลายแห่งก็ประสานกับโรงพยาบาลใหญ่นะการข้ามไปไทยเป็นทางเลือกแต่หลายๆคนนะไม่เอาเมืองของเราเป็นทางเลือกเลย นี่แหละคือส่วนที่มันทำให้คนไม่เข้ามาเมืองใหญ่กันเพราะว่าไม่เคยคิดจะเข้ามาตั้งแต่ต้นเลย ผมยืนยันว่าการเข้ามาที่เมืองใหญ่ในระบบสาธารณสุขใกล้เคียงกับไทยได้จริงแล้วตอนนี้ ซึ่งในมุมของคนที่ตอบกลับนะครับโต้กลับไปก็บอกว่า คุณก็พูดได้สิพนมเปญโรงพยาบาลดีแต่พวกคุณไม่รู้หรอกว่าการเดินทางจากหมู่บ้านของเราไปถึงเมืองใหญ่ใช้เวลา หกถึงแปด ชั่วโมงหกนี่คืออย่างเร็วนะช้านี่คือแปดชั่วโมงสิบชั่วโมงได้ยังมีเลย ทีนี้ข้ามไปทางฝั่งไทยมาตรฐานเดียวกันถ้ามันข้ามได้ตามปกตินะ ผมให้แค่หนึ่งชั่วโมงสองชั่วโมงเท่านั้นเลยสำหรับหลายๆจังหวัดที่อยู่ใกล้ๆไปทางฝั่งไทย บางครั้งเราต้องจ้างรถรับจ้างด้วยนะถ้าจะไปที่พนมเปญบางทีค่าใช้จ่ายสูงกว่าค่ารักษาอีก เราไม่ได้พูดแค่เรื่องของคุณภาพหมอแต่พูดถึงความเป็นไปได้จริงของครอบครัวเล็กๆที่ไม่ได้มีเงินอะไรมากมายพาแม่ไปรักษาอะไรแบบเนี้ย พวกคุณลองคิดดูว่า หลายๆครอบครัวมีรถหรือไม่ไม่ได้มีรถนะถนนฝนตกน้ำท่วมบางทีเข้าเมืองไปน้ำท่วมอีกอะ เข้าถึงได้จริงเหรอ ขณะที่ความเห็นของอีกคนนะครับก็บอกว่า ใครๆก็ทราบกันดีนะว่ากัมพูชาพนมเปญเสียมเรียบมีโรงพยาบาลที่ดีแหละแต่ว่าความเป็นจริงโรงพยาบาล อยู่ไกลจากหมู่บ้านของเราตั้งแต่ สองร้อยถึงสามร้อย กิโลเมตร หรือบางทีโรงพยาบาลที่ดีแบบดีจัดจริงๆที่พูดถึงกันอยู่เนี่ยก็เป็นโรงพยาบาลที่ค่าใช้จ่ายสูงเอกชนอีก โรงพยาบาลจีนบ้างถนนบางช่วง กว่าจะไปถึงนะสำหรับบางหมู่บ้านเจอดินแดงก่อนเลยบางทีน้ำท่วมขังในช่วงฤดูฝน คือมันไปยากตั้งแต่ถนนหนทางอยู่แถวบ้านแล้วข้ามไปทางฝั่งไทยใช้เวลาสั้นกว่าเยอะ โดยเรื่องนี้ครับก็มีคนมาตอบกลับเพิ่มเติมนะครับก็บอกว่าคนอยู่ในเมืองใหญ่นึกภาพตามไม่ทันคุณลองคิดดูว่า คือถ้ามีคนป่วยที่จะต้องไปหาหมอทุกเดือนและก็คุ้นเคยกับหมออีกฝั่งหนึ่งอยู่แล้ว หรือว่าคนที่ เป็นผู้สูงอายุต้องตรวจอยู่สม่ำเสมอ จะต้องเดินทางแบบนี้ทุกครั้งได้จริงเหรอคือถ้าไปหาหมอในเมืองใหญ่มันก็ต้องไปหาหมอทุกเดือนหรือเปล่า ก็ต้องไปหาหมออยู่เป็นประจำเพราะฉะนั้นการที่จะต้องไปเป็นอยู่ประจำอยู่แบบเนี้ยมันไม่ควรจะเป็นระดับ สองร้อยถึงสามร้อย กิโลเมตรไหม มันควรจะไม่เกินเต็มที่หนึ่งร้อยกิโลเมตรเท่านั้นแหละนี่คือการไปหาหมอประจำทุกเดือนใครกันจะไปหาหมอสามร้อยกิโลเมตร ห่างไกลไปสามร้อยกิโลเมตรทุกเดือนแบบนั้นค่าใช้จ่ายมันจะสูงแค่ไหนคนไทยเขายังไม่ทำกันเลย โอ้ยอันนี้เนี่ย ผมก็รู้สึกว่า มันก็น่าตกตะลึงนะเขาพูดตัวเลขมาตั้งแต่สามร้อยกิโลเมตรเนี่ย มันก็ไกลนะครับท่านผู้ชม อารมณ์เหมือนกับว่าให้คนโคราชขับรถไปกรุงเทพแบบนี้ไหม เพื่อไปหาหมอทุกเดือนอ่ะลองนึกภาพตามนะครับท่านผู้ชมถ้าสมมติเป็นคนไทยก็ฟีลประมาณขับรถจากนครราชสีมาเพื่อเข้ากรุงเทพไปหาหมอทุกเดือน ถนนแบบโคราชเนี่ยมี มอเตอร์เวย์ เรียกรู้ได้ว่ามีทางด่วนขับรถกันอย่างรวดเร็ว ก็ยังไม่ค่อยอยากจะไปแล้วนะ แต่ว่าบ้านเขาถนนสองเลน บางจังหวัดนะ ถนนสองเลนกว่าจะเข้าไปเมืองใหญ่ สองเลนอยู่แบบนั้นถึงตอนไหน ช้ากว่านี้ไปกันใหญ่ เรื่องราวในวันนี้นะครับจบลงเพียงเท่านี้ หวังว่ามุมมองเรื่องราวต่างๆ ก็จะให้ข้อคิด ในมุมมองใหม่ๆกับท่านผู้ชมบ้างนะครับ ที่เป็นเรื่องราวของเพื่อนบ้านที่แสดงความเห็นกันและ ถ้าชอบการเล่าสรุป เรียบเรียงมานั่งเล่าสู่กันฟังแบบนี้มาติดตามกันต่อในหัวข้อถัดไปด้วยนะครับ วันนี้จบลงเพียงเท่านี้ขอบคุณสำหรับการรับชมครับสวัสดีครับ